มาแล้วครับผมแต้มแรกของวันนี้นะครับผม ปลานิลใช้สวยมากทุกคน นี่ครับผมมาแล้วครับ วันนี้ไม่ได้พักเลยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปดูผลงานกันเนาะ ไฟเขียวหน้าดอนทำงานได้ดีมากครับผม นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน คนไม่ค่อยเยอะนะครับผมวันนี้ ห้วยมะนาวนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศ เดี๋ยวไปดูผลงานกันเนาะทุกคน นี่ สุดๆเลยนะครับผมวันนี้นะครับติดต่อเยอะมากนะครับผมหลุดไปเยอะนะครับ วันนี้ปลานิลล้นนะครับผม ไปครับผมพี่น้อง นี่ เอาครับผมพี่น้อง นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมหกเจ็ดขีดนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมอัน กระชังท่อนล่างนี่เริ่มจะเต็มแล้วครับผมนี่ สวยมากครับผม ครับ เบ็ดห้าคัน มันติดต่อเยอะนะครับผมทุกคนข้างล่างนี่สุดๆอ่ะ
ได้เยอะมากวันนี้ <laughs> เริ่มตายแล้วเนี่ย หลายโลอยู่ น้ำเข้าตา
ได้มาอยู่ยี่สิบสองหางครับผมปลานิล ล้วนนะครับผมวันนี้นะครับนี่ครับผมพี่น้อง